ดีสัตว์ รอบนี้กูเอาจริงเหี้ย ถ้ามึงไม่เอาจริงอะเดี๋ยวกูเอาเองสัตว์ เพราะว่ามึงโคตรกากอะเหี้ย เดี๋ยวกูจะเอาเองมา เบดบอลบ้านมึงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ มีใครเคยเล่นแมปเบดบอลบ้างวะ ไอ้เหี้ย มึงเคยเล่นด่านเอา มึงเคยเล่นเบสบอลปะสัตว์ กูเคยเล่น กูเคยเล่น กูเคยเล่นสัตว์ แล้วแม่งดู กูชนะสิบสองครั้ง และไอเจเจและเจที่ มันชนะกี่ครั้งฮะไอเจ ไอ้ ไอเจ ฆ่าได้สามคน ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้นี่มันเอาจริง ไอ้ ไอ้สัตว์ มันดูดาบกู ไอ้เหี้ย ยำกังหม่องอะ ยำกังหม่อง แพ้ มาดิ รอบนี้กูเอาจริง มา นี่ ตอนเนี้ยแม่งง่าย โอ้โห เฮ้ยสัตว์ กูว่าแล้วไม่รอด ไอ้ กูยำกำหม่องให้ได้อะ อย่า ยำกังหม่อง สัตว์ โอ้ยอ่ะ ใครใครที่เข้ามาดูเร็ว <coughs> สามารถกดไลค์ได้อะ แต่คือถ้ามึงไม่กดติดตามกูเดี๋ยวมึงจะ โดนตอกกูจะไปบ้านมึงเดี๋ยวนี้สัตว์ คือมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละ คือ คือมึงฟังกูจบกูไป มึงฟังเสียงออดแหละ ติ คือบ้านมึงเสียงออดจังเลยกูก็จะไปเอา เอออ่ะฮะ โอ้โห ใครที่อยู่ในห้องผมอะ ช่วย ช่วยกดไลค์ด้วย ถ้าคือถ้ามึงไม่กดไลค์ เดี๋ยวมึงจะเป็นเกย์ กูจะจับมึงไปกินก๋วยเตี๋ยวกับไอเด็กโง่ คือแบบ มึงก็ มันก็เด็กโง่ธรรมดาแหละ อะไรอะ ไอสัตว์ เมื่อกี้กู มึงทำให้กูเป็นเกย์สัตว์ พ่อมึงสอนดังนี้เหรอ ไอสัตว์ จุก จะกูไปฉี่ก่อนกูกด เอ เอฟ เค ก่อน ไอสัตว์ เออมาแล้ว คือถ้า มีคนถามว่าพี่ทำไมพี่ต้อง ต้องกด เอ พี ทำไมพี่ไม่รอให้มันตายไปเลยอะ เพราะว่า
อาบน้ำไป
พี่ไม่อยากตาย
อาบน้ำไป อาบน้ำไป
ฮะ อืม รอแม่
รอแม่อะไรแม่ไม่มา
มา หนูรอแม่
จะรอทำไมล่ะแม่เข้ามาดึกนี่แหละป้าจะไม่ให้หนูโทรศัพท์ ถ้าหนูพูดง่ายๆป้า
เออหนูจะเอาเครื่องลุงไปเปลี่ยนซิม
ก็ใช่ก็ได้แต่ว่าหนูต้องบอกง่ายๆก็ต้องซื้อให้ลุงใหม่อยู่ดี
อะไร มีคนเป็นบั๊กว่ะ มีคนบั๊กว่ะ
นะ วันนี้ไม่เหลือตังค์สักบาท
ตา อา ไม่เหลือตังค์สักบาทอะ
โอ้คนแบบนี้
อะไร
อยากได้ของก็ต้องใส่กระปุกเนี่ย เหลือมาใส่กระปุกมาที มาทำกันบ้านมา มาอาบน้ำมา
ไม่ ไม่ไม่ไม่
มาพูดง่ายๆจะเอาไหมโทรศัพท์จะเอาไหม
หนู เออหนูจะรอแม่หนู
ไม่ต้องรอ
หนูคิดถึงแม่
ไม่ต้องรอทำไว้ก่อนเลยพูดง่ายๆมา
หนูคิดถึงแม่
ก็คิดถึงก็คิดถึงหนูก็ต้องพูดง่ายๆสิครับ
เพราะหนู ยังไม่อยากทำการบ้าน
อ้าว
หนูรอแม่
หนู แม่เข้ามาดึกทำเสร็จแม่มาจะได้นอน
เออหนูจะรอแม่
ตัง เชื่อป้าไหม
หนูจะรอแม่
เป็นอย่างนี้แหละป้าถึงไม่ซื้อให้อย่างนี้แหละ ป้าถึงไม่ให้อ่ะ ถ้าหนูพูดง่ายๆสัญญากันแล้วไม่เป็นสัญญา
ทีโออาร์ ใครวะ
ไป
อืม
ทำให้มันเรียบร้อยลูก อยากเล่นก็จะได้เล่นไป
คลาสสิก
ไป มาอาบน้ำก่อนเลยมา
เออไม่
ตัง
ก็หนู
เชื่อป้าไหมหนูเชื่อป้าไหม
ก็หนูจะรอแม่
ทำไมต้องรอ
ก็หนูจะรอแม่
งั้นป้าก็ไม่ให้นะ
ยำกังหมอง
ถ้าหนูดื้ออย่างเงี้ย เสื้อผ้าแม่หนูก็คือกันเนี่ย ทิ้งไปทั่ว เหนื่อย มันไม่รู้จักเป็นระบบระเบียบเอาซะเลย อันไหนใส่แล้วไม่ใส่ ต้องให้บ่นด้วย มันมีความเรียบร้อยเอาซะเลย อืม เนี่ย ของหนูนี่ใส่ยางชุดนี้เนี่ยมาหมกหมกไว้เนี่ย เนี่ย ช่วยถามแม่หน่อยสิ
ไม่รู้
เสื้อผ้าที่ใส่แล้วยังไม่ใส่เนี่ยมันทำไมมันอยู่มั่วไปหมด
อะไร
อ่ะเดี๋ยวอาบน้ำ
เออ
ตัง
พ่อหนูจะรอแม
ถ้ารอแม่หนูก็ไม่ต้องเอาโทรศัพท์ถ้าหนูพูดยาก
่
แล้วก็ไม่ต้องเล่นของลุงด้วย พูดมันง่ายๆมา
อืม
ตัง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ปิดไฟมันก็หลายดีแล้ว
คือไม่เคยชนะ ถ้าใครชนะด่านนี้ ก็คอมเมนต์มาด้วย ต่อไปมันจะเป็นด่านอะไร เนี่ย สัตว์ ใคร อะไรอะไร อะไร อะไรอะไร
ตัง
อะไร
มาอาบน้ำ
เออหนูจะรอแม่
ไม่ต้องรอ
เพราะหนูจะรอ
งั้นเอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์ลุงมา
ทำไม
ก็หนูดื้ออ่ะหนูไม่ยอมป้าเลยอ่ะมา
เพราะหนูจะรอแม่หนูคิดถึงแม่
ก็ต้องคิดคิดถึงแม่ก็ต้องอาบน้ำรอสิแม่มาจะทำการบ้าน
ไม่เอาหนูอยากอาบน้ำรอ
ทำไม มาเร็วทำตัวให้มันสะอาดเรียบร้อยรอเร็ว
หนูอยากให้
งั้นหนูก็ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ลุงมา ถ้าจะเล่นหนูมาอาบน้ำก่อนมา
ว่าหนูอยากให้แม่อาบน้ำให้
ตัง อย่างนี้แหละป้าถึงไม่ซื้อโทรศัพท์ให้อ่ะ
ก็หนูอยากได้โทรศัพท์
งั้นก็หยุดเล่นถ้าไม่อาบน้ำหยุดเล่น
อื่น
ตัง มาเร็ว คนเก่งมาพูดให้รู้เรื่องมา มา เร็ว ลุก มาวางโทรศัพท์มา เออมา มาอาบ มาพูดง่ายๆมา มา มา มาลุกเร็ว มาลุกครับ คนเก่งเลยลุกปึ๊บเออมา มาเร็ว มา มา ไหนแม่ผ้าหนูไหน ไม่ร้องหรอกหนูเป็นหนุ่มแล้ว ไป อืม
ขอคนไอ้นี่ก่อน
เข้าไปก่อนนะ ให้ลุงกลับเรียกลุงมา โทรศัพท์โทรศัพท์อยู่ อยู่ที่ตรงนี้นะ เห็นไหม เหรอเรียกอะไร อะไร อะไร เรียกอะไร
ลุง มาอาบน้ำให้หนู
เห็นลุงไหม มาให้ตังค์ให้มาอาบน้ำให้หน่อย เอ้าเนี่ย บอกดิตัง ลุงไม่ได้อยู่นี่ อาบน้ำให้หน่อย บอกป้าแป๋วว่ามาอาบน้ำให้หนูก็หน่อย เขาเรียกว่าลุงอยู่แถวนี้เพราะว่าลุงเดินอยู่
เออรู้แล้ว ไม่ทราบ
ครับครับยายเออ
ทราบครับ ถ้าไฟฉายอยู่ไหนอะ
หือ
ไฟฉาย
ไม่ใช่ อืม
อยู่ไหน
อยู่ห้องรีดผ้า โอ้ยแม่จ๋า
ใจนี่ทำไม
อืม กินยาบำรุงก็ไปเที่ยว วัด เขานิมิตวัดกอ วัดกอคานอำเภอโชคชัย ลุงกับตา เน็ต เขาไปทำบุญกันสองลูกสาว นะ จ้า เขาบุญทุนเข้า เอาช่องยูทูบไง
แสงสี เมื่อกี้ไปขี้มา
เดี๋ยวน้องน่ารักนะ
น้องอะไร
นี่แหละ
ฮ่า น้องใคร ฮะ
ชมวิว <coughs>
พิเศษ อ๋อ อ่า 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 อ่า
ร้อนจะติแม่หนาว
หนาว
ฉันร้อน
แต่ที่นี่ไม่หนาวตอนที่อาบน้ำเที่ยวๆตอนนี้ไม่อาบไม่หนาวเลย ไม่มาหนาวหรือว่าตอน
อะไร เป็นไรนักหนา ฮะเป็นไรนักหนา ฮะ เป็นไรนักหนา
อืมใคร
ฮะ
อืม เองไม่ได้ฉันมีโทรศัพท์น่ะ คุยกับเพื่อนในโทรศัพท์
เสื้อไก่ ไก่ไก่
ใหญ่อะไร
โอ้อิงอิงอิงอัง ป้ารักซ่อนชู้เปล่า
ใช่
ใคร
ไม่บอก มันก็เรียกว่าซ่อนเหรอ
ไหนไปไหน
นี่ไงนั่งรอข้างหลัง
อ่า
ไปไปอาบง่ายไปเลี้ยงเลี้ยง เค เอฟ ซี ไปถังไป เอาไหม เนี่ย มีตังค์ จ้า
โจโจโจ
หิวไหม
หิวแหละวายก็เกิด
นี่ นี่แหละเลี้ยง เค เอฟ ซี นี่
มงกำมงมง
ออกหมายเรียกนายสุนทรวิลาวัลย์อดีตนักการเมืองพร้อมกับพวกรวม สิบเอ็ด คนมารับทราบข้อหาร่วมกันบุกรุกครอบครองก่อสร้างแผ้วถางที่ดินในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในเขตจังหวัดปราจีนบุรีก่อนจะส่งบันทึกแจ้งข้อหา
อ้า
ผลการประเมินมูลค่าความเสียหายเป็นรายบุคคลไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อมีคำสั่งทางคดีต่อไปค่ะ
จะเก็บเงินเอาให้ถึงหนึ่ง
วันคืนนี้สองทุ่มค่ะ
หนึ่งพันบาทอะ
ผลิตภัณฑ์เยลลี่ปีโป้ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์แนะนำปีโป้โยเกิร์ตอร่อยต้องลองใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วเนื้อแน่นฉ่ำซอสใครกินก็ร้องแจ๋ว
อ๋อ
และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมผสานต้นบอกแล้วไงไออาปาเช่ ชีวิตภาคสองสี่ตอนสุดท้าย
ยุรีบโทรบอกเพื่อนที่ตำรวจให้เขาเช็คสัญญาณโทรศัพท์ของจิด่วนเลยไปอยู่ที่ไหนอะรีบมาที่บริษัทด่วนเลย
ถ้าทางตามก็แต่งตั้งตัวเองไม่ได้เลย
เราจะเจอพี่จิก่อนก็ได้
เราต้องจับตาดูสถานให้ดี
อ่า
ชีวิตภาคสองทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลาสองทุ่มครึ่งดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอปวันดีดูย้อนหลังทางแอปวันดีที่เดียว
ไปไปก่อน
จัก
นี้นะคะพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องลิเกหมอลำ
เรื่องนี้ผมเล่นแต่งลิเกนะถ้าพี่บอกว่าพี่ไม่ให้น้องแต่งพี่ไม่เล่น
อะไร อ่า
นะ
จัก
สีใหม่ มุกใหม่ เฟี้ยว
คือ อยากรู้ตกใช่ไหมใช่ เนี่ย ใครอะชื่อไอไก่ ไอไก่ เอฟ เค มา คือเราจะได้อะไรอ่ะ คือ เราเกลียดอันนี้ อยากได้ความปีติ เมื่อไหร่จะได้ความปีติเนี่ย
ป้าวันนี้ไปไหนวะเมื่อกี้
อะไร
ค่าไฟ
ค่าไฟอะไร
บินค่าไฟ
ไม่รู้
ยังไม่ได้เสียค่าไฟเลย
อะไร
ไม่
อะไร อะไรมีคนเป็นเกย์ด้วย คืออะไร อะไร อะไรอะไร สำหรับวันนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ พรุ่ง ช่วงหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย